ฝนตกฝนตก ฝนตกแล้วก็มาลองประสิทธิภาพยางแอดวานซ์นะ ตัวแม่ไม่มีของเลยตัวแม่รถเปล่าแต่ตัวลูก มาเมื่อกี้ฝนตกเลยเนี่ย แบบเกาะถนนแบบ ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยยางแอดวานซ์ตัวนี้ ฝนตก และตัวแม่ไม่มีของ ปกติถ้าเป็นแบบ ของแบรนด์อื่นเนาะยางของยี่ห้ออื่น ที่ผมใช้แต่ก่อนเนาะ อันก่อนเนาะ มันจะฟรี ขนาดรถหนักยัง พูดง่ายๆฟรีทิ้งอ่ะ แต่อันนี้รถเปล่าอ่ะตัวแม่รถเปล่าแต่ว่า เนี่ยดันมอด้วยเนี่ย มอนิดๆอันนี้ขนาดรถเปล่าแล้วก็มีน้ำบวกกับมีน้ำผมลองกดคันเร่งดู ปกติมันต้อง เหมือนแบบ รถ แบบคลาส ลื่นอะไรประมาณนี้ มันฟรีทิ้งอย่างนั้นเนี่ย อันนี้ลองมาประมาณ ออกตัวไฟแดงออกตัวตามแยก ตามอะไรเนี่ยก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์ดีมาก แล้วก็การเบรกการอะไรก็หนึบดีนะ เนี่ย นี่ใช้งานจริงเลยนะใช้งานจริง เนี่ย ตัวแม่ไม่มีของ ตัวแม่ไม่มีของตัวลูกรถหนักนะคลุมผ้าใบ ใส่ของเรียบร้อยเพราะว่ามาต้องมา ขึ้นอีกที่หนึ่ง ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีอันนี้ ฝนนะฝนเพิ่งใส่มาเพิ่งมาโดนฝนเนี่ย การเข้าโค้ง ลึกเข้าโค้งกว้างๆนี่ รู้สึกว่าจะจับดีนะจับดี เกาะถนนดีมากเลยพรีเมียมตัวนี้เป็นยางพรีเมียม ไม่ใช่พรีเมียมนะพรีเมียม เป็น11R ตัวนี้ แล้วก็เนี่ยอย่างเราเหยียบน้ำอย่างเงี้ย คือเขารีดน้ำได้ดีมากนะ เนี่ย เขารีดน้ำได้ดีมากเลย เดี๋ยว อันนี้โดนฝนแล้ว นี่เห็นไหมโดนฝนแล้วเดี๋ยวจะดูว่าตอนวิ่งร้อนๆจะเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวลอง อันนี้คือประสิทธิภาพรถเปล่าตัวแม่ ตัวลูกรถหนัก อันนี้เราลองแล้วหนึบ แล้วก็เมื่อวาน เราไปติดลมด้วยใช่ไหมเอ เมื่อวานเราไปติดลม <laughs> ไปติดอยู่วัดด้วยฟรีโอ้โห ลื่นเลย เอาเดี๋ยวรอ ดูตอน สายยาวๆดูว่า ประสิทธิภาพของยางแอดวานซ์นะครับจะร้อนหรือไม่ยังไงนะครับ นี่วิ่งมาตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่เช้า 6 นาฬิกา นี่ครับยาง แอดวานซ์ โอ้ ยอด ทั้งแดดทั้งฝน นี่ จับยางลง เงาแวบเลยนะใส่ตัวนี้ก็จะเป็นระบายความร้อนได้ดีมากเลย ผมจอดอยู่รอบหนึ่งก็ ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย วิ่งเข้าโค้งนี่หนึบหนึบ ลองแล้วนี่ก็มาล้างรถนะครับล้างรถที่ปั๊มบางจาก ล้างรถที่ปั๊มบางจาก ยาวมาตั้งแต่เช้านะนี่ ข้างนี้ยังไม่ได้ล้าง ครับเช็คยางดูครับ อุ่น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  ไม่ร้อน อุ่นๆนะครับอุ่นๆ อุ่นๆครับอุ่นๆ แอดวานยางใหม่โอ้โหเงาแวบเลย โดนยางปัดยางไปเรื่อยๆ ปัดให้ล้อเงา กินได้เสมอ หน้ายางกว้างดีครับตัวนี้รุ่น11R นะครับ รุ่น GL 29 2A นะตัวนี้เป็น ตัวพรีเมียม เขาจะบอกเลย ใส่ล้อไหนได้บ้างเห็นไหม ล้อหน้าได้หมด ทุกล้อ แล้ววันนั้นก็ไปติดด้วย ไปกันต่อสายใต้สายใต้ยาวๆครับ ก็จอดล้างรถ
มีสติ๊กเกอร์ไหม มารับสติ๊กเกอร์ได้ไหม
FC ได้สติกเกอร์FC ได้สติกเกอร์ครับ ไปกันต่อไปแล้วไปแล้วนี่ครับรถ สไลด์รถสไลด์ เราก็อยู่ฝั่งนี้ ดีแล้วเราอยู่ฝั่งนี้ ล้างนาน ล้างนานมากเพราะว่าล้างทั้งคันเพราะว่าเรา ต้องเดินทางกันไกลนะครับเดินทางไกลเพราะว่า เราถามว่าเราล้างเองได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่า เนาะ รถเราเราก็รักอยากให้เงาแบบวิ่งแบบปืดปาดอะไรประมาณนี้ ล้อนี่ต้องเงาไว้ก่อน กันชนเบี้ยว เพราะว่า มัน คืออะไรนะที่ผมไปจมมันดันขึ้น กันชนก็เลยเบี้ยว จะดัดก็ดัดโอเคครับสวัสดีครับ ไปไปเดินทางปลอดภัย ไปไปนี่เราก็ ล้างรถเสร็จเรียบร้อยยัง ล้างรถเสร็จเรียบร้อยยัง ก็เงาเงาประมาณนี้เราใช้น้ำยา CP ด้วย นะครับ อันนี้ให้ล้างแค่ช่วงล่างไปก่อน ไม่รู้ว่าจะโดนฝนตรงไหนหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราก็จะไปใช้น้ำยา CP ล้างรถกันต่อ เดินทางกันไปครับยาวๆ นี่ ตั้งแต่เมื่อวานครับ โดนฝนโดน ลมโดนแดดเมื่อคืนโอ้ ครับยางอุ่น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  วันนี้แดดออกแล้วนะแดดออกแล้ว แดดออกแล้วโอ้โห นี่ สายใต้แบบวิ่งยาวๆเที่ยวแรก สายใต้ตั้งแต่เราเปลี่ยนยางมา เอา ไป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  แอดวานซ์ ตอบโจทย์ได้ดีนะอุ่นๆนะ นี่ แล้วเขาก็จะมีเนี่ยตัวรีดร่องน้ำเห็นไหม เป็นหยัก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  เนี่ย ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะระบายความร้อนได้ดีมาก ตัวนี้ ระบายความร้อน อุ่นๆนะ อุ่นๆ ตัวลูก อุ่นๆเหมือนกัน แต่นี่มันคนละลาย รีดน้ำได้ดีเหมือนกัน แต่ตัวแม่เราใช้เป็นตัวนี้ อันนี้ตัวแม่ทั้งคันเลยทั้งลำเลย ยางนี่เงาแวบ เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน ไปไป เอา ใส่เชลใส่เชลรอบนี้ ไปไปไปกันต่อเอาโอเค ครับ เดี๋ยวสำหรับที่นี้ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันสายใต้สายใต้หนทางอีกยาวไกล เอ้ยผู้สนับสนุนเต็มเลยเอา อะระ เชิบเชิบยาวไป